ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดพระราม 5 นะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งที่ 9 กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกินะครับ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ เชฟประจวบนิรังสรรค์คุณนาวิบัติชมเชิงแพทย์ เชฟนานาจงเลิศเจษดาวงศ์3 2 1กะเพราไก่ ข้าวอบต้มยำเนื้อหุงข้าว ปูผัดผงกะหรี่กะเพราเต้าหู้มังสวิรัติพะโล้น่องไก่ ข้าวผัดเขียวหวานเนื้อ แกงเขียวหวานไก่ ไข่ดาวซอสแกงกะหรี่ ต้มยำกุ้งน้ำข้น ปีกไก่พะโล้แห้ง Let's go ไปครับ
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 3 ของเรา คุณภูมิภูมิน ได้รับโจทย์เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นและปีกไก่พะโล้แห้งครับ ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณภูมิซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลือกทำเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นกันก่อนเลย เริ่มจากเทน้ำใส่ลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟ ใส่ข่าตะไคร้และก็ต้มจนเดือดนะครับ จากนั้นใส่กุ้งผ่าหลังตามด้วยเห็ดฟาง ต้มต่อจนสุก แล้วก็ใส่ผงต้มยำน้ำข้นตราโกกิซูเชฟ และน้ำพริกเผาที่มีมาให้ในซองนะครับ คนให้เข้ากันต้มต่อจนเดือด เสร็จแล้วก็ปิดไฟตักใส่ภาชนะเสิร์ฟโรยหน้าด้วยใบมะกรูด และพริกขี้หนูแห้งนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูแรกนะครับ ตามมาด้วยเมนูที่ 2 นะครับ เริ่มจากใส่ผงปรุงรสพะโล้ตราโกกิซูเชฟคลุกเคล้าให้เข้ากันกับปีกกลางไก่และน้ำเปล่า หมักทิ้งไว้สักครู่นะครับ จากนั้นคุณภูมิก็นำเอาปีกกลางไก่และน้ำหมักไก่ใส่ลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟ และทำการเคี่ยวจนไก่ของเราสุกและเริ่มแห้งนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟ จัดใส่ภาชนะเสิร์ฟโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยและงาขาวคั่ว เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูปีกไก่พะโล้แห้ง และตอนนี้ 2 เมนูของคุณภูมิก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณภูมิ
ปกติจะทำพวกอาหารง่ายๆครับทอดๆย่างๆพอมาลองทำดูแล้วก็มันทำง่ายกว่าที่คิดครับ
กรรมการครับเชิญชิมได้ครับ
ในส่วนของพะโล้นะรสชาติใช้ได้เลยนะก็เสียด้วยว่าถ้าเคี่ยวให้มันนุ่มกว่านี้หน่อยนะคือกินจะอร่อยมากๆเลยครับต้มยำกุ้งอันนี้เราสามารถจะเพิ่มเห็ดใส่ลงไปนั้นก็เพิ่มอรรถรสได้มากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ
ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสำหรับคนที่ไม่เคยทำนะครับทำอาหารออกมาได้อร่อยทั้งสองเมนูเลย ตัวปีกไก่พะโล้ก็รสชาติเข้มข้น ส่วนต้มยำกุ้งก็ครบรสครับ
อ่า
ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเผ็ด
ครับเหมือนทานที่ร้านอีกแล้วเชฟนานาครับ
ต้มยำครบรสเลยอะ
อืม
ใส่วุ้นเส้นเข้าไปนี่ <laughs> นี่คิดถึงการเพิ่มมูลค่าให้แล้วอะคืออร่อยจริงๆแต่ปีกไก่อะถ้าเขาเคี่ยวเพิ่มอีกหน่อยนึงอะมันจะนุ่มแล้วแบบอร่อยมากตอนนี้มันค่อนข้างแกะลำบากหน่อยนึง
ครับ อื ม ครับ ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะโอเคขอเสียงปรบมือด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วยังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก 2 ท่านกับ 4 โจทย์เมนูจากโกกินะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าใครจะทำอาหารได้ทันตามเวลาที่กำหนด และอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไปได้ ติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ